สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มจะพาไปกินเมนูข้าวต้มเช้าเช้าเลยค่ะ
ข้าวต้มเช้า
ไม่ค่อยร้อนแล้วนะ กินกับหมูสับใส่ผักใส่อะไรมาแล้วเรียบร้อย
ไข่ลวก
เดี๋ยวส้มจะตอกไข่แป๊บหนึ่งนะคะ นี่อันนี้เป็นไข่ลวก เรามีไข่ลวกด้วย ใส่ไข่ลวก2ฟองนะวันนี้
ปลาครับ กินข้าวต้มด้วยกันครับข้าวต้มหมูสับ
ข้าวต้มหมูสับ ใส่ไข่ลวก
มาแล้วครับ
ไปค่ะ
อืม
อร่อย อร่อยมากเลย
ทำเองเหรอเหมือนไปซื้อเขามาแล้วเนี่ย
ทำเองทุกอย่างเลย
อื้อหือ
ทั้งข้าวต้มหมูสับไข่ลวก วันนี้จะบอกว่ากินโจ๊กกันหมดบ้าน ไข่คนละฟองนะวันเนี้ยดึงดึงดึงไข่ลวกดึงดึง ลวกเอง
แดงแตก
ชอบมากเลย เป็นไงแซ่บบ่
อืม
หมูนี่ก็ทำเอง อร่อยมากทุกคน
ทำร้อนๆนี่อร่อยอะไรวันนี้เนาะอันนี้มันเย็นละ
ประหยัดตังค์ด้วยกินได้ทั้งครอบครัวทำเป็นหม้อเลย หมดไปแล้วนะคะกับเมนูข้าวต้มโจ๊กของเราในวันนี้อร่อยมากเลยทุกคนใครมีอะไรอยากให้ทำคลิปคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวส้มจะทำคลิปให้นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ